เปรียบเทียบพวกบอดเหล่านั้นให้ดู ว่าเขามีเอกลาภมากอย่างโน้นอย่างนี้หลั่งไหลเข้ามา วันละ 2-3 ล้านก็มีบางสำนักบางวัดก็มีบางวัดนะ บางคนก็มี มีรถเก๋งรถอะไรแห่แห่หรือว่าเป็น400-500 คันก็มี อะไรทำนองนี้ก็ล้วนแต่ว่า พวกเรานั้นล่ะแบกศรัทธาเข้าไปเชื่อเลย หลวงพ่อจะเปรียบเทียบให้ฟังท่านี้ ไอ้พวกบอดเหล่านั้นน่ะ จะมีปัญญาไตร่ตรอง เห็นชีวิตของตนอย่างไร เห็นคุณค่าของชีวิตของตนอย่างไร เพราะมัวแต่แบกศรัทธาไปเชื่อคนอื่นอยู่ ทั้งที่ตัวเองนั้นก็พ้นทุกข์ไม่ได้ และอาจารย์นั้นก็ไม่มีข้อวัตรปฏิบัติอะไรให้เป็นแก่นสารอะไรเลย <coughs> ไม่เป็นแก่นสารอะไรเลย ถ้าเปรียบเอาเอกลาภเรื่องเงินทองแล้วใส่น่ะนะ พวกบอดเหล่านั้นน่ะนะ ทำไมไม่หวนและลึกเปรียบเทียบว่า มหาเศรษฐีระดับโลกน่ะนะ ตั้งแต่อันดับ1ถึงอันดับ9นะเขามีเงินคนละเท่าไหร่เขามีเงินคนละเท่าไหร่ มีคนมีตั้งแต่ละคนนี่เลยว่า เลี้ยงประเทศของเขาได้เลยทีเดียวตั้งแต่ละคนมหาเศรษฐีอเมริกา หรือสวิตเซอร์แลนด์หรือญี่ปุ่นเหล่านี้ ก็มีไอ้ที่ว่าเศรษฐีมหาญี่ปุ่น หลวงพ่อยังจำได้อยู่ว่า มีลูกสาวคนเดียว มีเงินไม่รู้ว่าเท่าไหร่มีเงินไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เมื่อเจ้าของตายไปอายุ94 ปีนั่น แล้วก็เมียของแกนะก็อายุก็90ลูกเขยก็70ลูกสาวก็แบ่งเข้าไปให้ <coughs> เรียกว่าเลี้ยงประเทศญี่ปุ่นได้เลยมหาเศรษฐีคนนี้ นับภาษาอะไรพวกพระเหล่านี้นะ จะไปเสี้ยวขนหน้าแข้งของพวกเหล่านั้นถ้าจะเอาเงินทองเปรียบเทียบกัน สัจธรรมของพระองค์ไม่เกี่ยวกับด้านการเงินการทองอะไร เพราะว่าเป็นสัจธรรมที่พ้นทุกข์ที่แท้จริงเท่านั้นเขาไม่เฉลียวใจ เขาเอาเครื่องตัดสินว่ามีคนบูชาและเลื่อมใสมากที่สุด เป็นเครื่องตัดสินกันทุกวันนี้ หลวงพ่อจึงสมเพชเวทนา แล้วก็ท้อถอยใจเหมือนกันเรื่องเหล่านี้ หลวงพ่อที่ว่าไม่อิจฉาตาร้อนเขาหรอกพวกเหล่านั้นไม่อิจฉาตาร้อนเขา สมเพชเวทนาเขาต่างหากสมเพชเวทนาเขาต่างหาก เขาที่ว่าหลงไปอย่างนั้นแทนที่ จะหาเอาบทพระธรรมกรรมฐานของพระองค์ ไปประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้อง แล้วจึงออกมาเผยแพร่มันถึงจะถูกต้อง อันนี้เพียงแต่เรียนไปเฉยๆนะเรียนไปเฉยๆ เข้าในธรรมทางนองทฤษฎีหรือที่ว่าปริยัติแล้วก็เทศตามครูบาอาจารย์สั่งสอนถูกมั่งผิดมั่งอะไรทำนองนี้ เรียกว่าพวกนั้นพวกคนฟังนะ ระดับญาติโยมนั้นเขาจะไปรู้เรื่องอะไร เขาจะไปรู้เรื่องอะไรมากมายก่ายกอง อย่างสูงบางคนก็ขออภัยบางคนก็ปฏิบัติอยู่หรอก อย่างสูงบางคนก็เรียกว่าทานศีลนี่ก็พอแล้วศีลห้านี่ก็พอแล้วทานนั่นนี่ก็พอแล้วทำนองนี้ ระดับจิตเขาเพียงแค่นั้น แต่ว่าสมณะผู้ทรงศีลผู้ถือผ้ากาสาวพัดนี้นะผู้ถือผ้ากาสาวพัดของพระองค์นั้น เรียกว่าได้จิตได้ใจคือได้ใจของเขาซะ มีคนนับหน้าถือตาอย่างโน้นอย่างนี้แต่หลวงพ่อพิสูจน์ดูแล้วนั่นพิสูจน์ดูแล้ว ไม่มีธรรมะเป็นแก่นสารอะไรเลย เรียกว่าเป็นศาสนาที่คล้ายๆครึ่งการเมืองก็ได้ ในประเทศไทยของเรานี้ เรียกว่ามีอำนาจคล้ายๆการเมือง คล้ายๆการเมือง ตั้งแต่ระดับโน่นเลยระดับสูงขึ้นมาเลยระดับสูง หรือเอาแต่ระดับต่ำขึ้นไปตั้งแต่เจ้าวาดเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะ ภาคเจ้าคณะหนหรืออะไรทำนองเถรสมาคมหรือสังฆมนตรีเหล่านี้เป็นต้น หรือสังฆมนตรีเหล่านี้เป็นต้นเขามีกิจบริหารบ้านเมือง มีกิจบริหารด้านพุทธศาสนาขออภัย <coughs> เรียกว่าคุมบังเหียน เรียกว่าคุมพวกพระพวกเณรไปในตัว เรียกว่ามียศถาบรรดาศักดิ์มีเอกลาภอยู่ตามนั้นมีเอกลาภอยู่ตามนั้น เลยติดอยู่ตามนั้นสัจธรรมถ้าไหลออกจากพวกนั้นแล้ว ไหลออกจากปากพวกนั้นแล้ว ไอ้พวกโง่ทั้งหลายพวกบอดทั้งหลายอีกแหละ ก็ไปเอาสัจธรรมดีกว่าก็ไปขอดีกว่า ขอเรียนธรรมะหรือว่าไปอยู่สำนักท่านอะไรทำนองนี้ ท่านก็สอนให้ตามนั้นแหละแท้จริงนั้นมันไม่รู้ไม่มีสภาวะข้อรองรับอันใดเลย นี่ก็ขอให้ท่านเข้าใจว่าการเปรียบเทียบของหลวงพ่อนี่เปรียบเทียบให้เขาได้ยิน ทีนี้ครั้งพุทธกาลก็เหมือนกัน ครั้งพุทธกาลนั้นก็หลวงพ่อก็ขออภัยมือ10 นิ้วของหลวงพ่อขออภัย พระอริยบุคคลครั้งพุทธกาลเช่นพระศิวลีนี้ ท่านมีเอกลาภมากมายก่ายกอง จะไปทางไหนมาทางไหนดูโอ้ยเรียกว่าเอกลาภมากมายก่ายกอง ไม่หมายถึงไงไม่หมายถึงเงินถึงทองนะ เอกลาภในด้านอาหารการกินหรือที่อยู่อาศัย เสนาสนะเหล่านี้เป็นต้นยารักษาโรคเหล่านี้ท่านเป็นผู้มีเอกลาภมาก และเปรียบกับพระโลสกะ ที่ผู้เป็นผู้มีเอกลาภน้อย เรียกว่าไม่ได้ฉันอาหารเต็มท้องสักทีเลย ตั้งแต่บวชเข้ามาจนถึงวัน ดับขันธ์ปรินิพพานของท่าน และสองท่านนี้นะมาเปรียบเทียบดูสิว่าผู้มีปัญญาจะเปรียบเทียบได้ไหม ไม่ใช่ว่าโลภโลสกะคนนั้นนะท่านจะเสียอกเสียใจนะ โลกธรรมครอบงำท่านไม่ได้ซะแล้ว ท่านถึงที่สุดจุดจบพรหมจรรย์ของท่านแล้วมาเปรียบเทียบดู มีร่องรอยอะไรเหลือไว้ไหม ก็มีแต่สัจธรรมของสองท่านนั่นแหละพระอุบาลีนี้ พระ ศิวาลีนี้ก็มีเอกลาภมาก ก็มีแต่สัจธรรมของท่านเหลือไว้ ให้พวกเราศึกษาเอาเท่านั้น แต่พวกบ้าบอดเมืองไทยนี้ไม่อย่างนั้น พวกบ้าบอดเมืองไทยนี้ เรียกว่าไปติดซ้ายเป็นส่วนมาก ไปติดครูบาอาจารย์สายโน้นสายนี้สายต่างๆนานา จึงทำให้เรียกว่าผู้เข้าไปสัมผัสนี้ หลงทิศหลงทางไปทั้งนั้นเลยหลงทิศหลงทางไป